สวัสดีครับ ทีมงาน intrend design นะครับ มาวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับที่หน้างานที่ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเอ้ยหน้าม้ามาคนหนึ่งดิอันนี้
อ๋อ
เราต่อก็ได้ต่อวันนี้นะครับก็คือตามหัวข้อเลยนะครับ วันนี้
เข้าฉากกับพระเอก
อ้าวยิ้มแย้มหน่อยครับ ยิ้มแย้ม
สวัสดีครับยา
สวัสดีครับ
อันนี้ยังไม่ฟื้น วันนี้อันนี้คืออะไรครับนี่ช่วยอธิบายหน่อย
กันสา
อันนี้เป็นกันสาดนะครับ
กันสาด วัสดุเป็นอะไรครับตัวนี้
เป็นแผ่น composite นะครับซึ่งเราดัดมาเข้ารูปพอดี
ไปดัดกี่รอบครับวันนี้เมื่อวานที่ดัดมาม้วนมากี่รอบมันมีปัญหายังไงบ้างในการทำกรรมสิทธิ์
สองรอบ สองรอบครับผม
โอเคเข้ามาใกล้หน่อยเดี๋ยวร้อนอาจจะเกาะมาใกล้หน่อย
ครับ
ก็คืองานกรรมสิทธิ์เนี่ยที่เป็นงานโค้งเนี่ยนะครับหนึ่งเลยมันต้องวีก่อนก็ ต้องวัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องวีพอวีเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาไปดัดพอเอาไปดัดเสร็จปุ๊บก็ต้องเอากลับเข้ามาใหม่นะครับขั้นตอนก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนใหญ่จะมาทำเป็นพวกเสานะเป็นพวกเสาแล้วเป็นพวกขอบข้างแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยก็คือเป็น ก็เรียกว่าเป็นกันสาดยื่นออกมานะครับ ลูกค้าบางท่านก็จะใช้เป็นเหลี่ยมๆบางท่านก็จะใช้เป็นวงครึ่งวงกลมแต่งานนี้จะไม่ครึ่งวงกลมงานนี้จะออกเอียงๆแบบนี้หน่อยตามรูปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ
ไปดูรูปกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนมันเป็นยังไงล่ะก็คือขั้นตอนก็คือหนึ่งเลยเราวัดพื้นที่หน้ากว้างไปก่อนเสร็จปุ๊บ จังหวะว่า หน้างานที่เนี่ยลูกค้าทำประตูม้วนเอาไว้แล้วไม่ได้มีตัวปิดประตูม้วนก็คือว่าจะใช้ตัวแผ่นกรรมสิทธิ์เนี่ยปิดประตูม้วนไปเลยก็ เอาง่ายๆเลยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆสนใจหรือว่าเผื่อว่าลูกค้าสนใจก็คือหนึ่งเลย ประตูม้วน เนี่ยกลมๆเนี่ยเป็นโลใหญ่ๆเนี่ยก็คือวัดลงมาเท่าไหร่ก็เผื่อไว้6เซนนะครับพอ6เซนเสร็จปุ๊บก็ใช้เอ็นอดีตสมมุติอันนี้คือ3 3ก็คือเหล็ก อีก3ก็คือแผ่นกรรมสิทธิ์รวมตัวเลข6เซนส่วนตรงนี้ก็คือประตูม้วนนะครับประตูม้วนสมมุติ50 50เราวัดลงมาอีก6เซนเราดึงเอ็นนะครับจากข้างล่างไปตลอดแนวแล้วก็ไปดึงเอ็นจากหัวมาท้ายนะครับ ลักษณะเนี่ยก็คือ อันเนี้ย เห็นไหมครับเพื่อน อันนี้คือแนวเอ็น เห็นไหมเดี๋ยวเกี่ยวเอ็นให้ดูเลย
จากในลงมา
เอ็นแล้วก็มาดูด้านข้างตรงนี้ กล้องแบบนี้นะครับ คือหน้างานตรงเนี้ยก็คือแผงด้านเนี้ยแผงด้านขวาสุดเนี่ยนะครับ เราก็ทำเป็นช่องลงมาทีเนี้ยแผ่นตัวเนี้ยนะครับ ก็คือจะมายื่นมาตรงนี้นะครับ เข้ากับด้านบนนะครับแล้วส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีความโค้ง ลงมานะครับ ความโค้งก็คือไล่ระดับจากตรงนี้นะครับ ระดับจากเอ็นตรงนี้เห็นไหมฮะเห็นเอ็นไหมฮะข้างบน แล้วก็ที่บอกเนี่ยเห็นละประตูม้วน อันนี้คือประตูม้วน ถ้าเกิดจะทำก็คือวัดจากใต้ท้องพื้นประตูม้วนมา6 เซน นะครับ วัดมา6 เซนก็ทิ้งเป็นแนวเอ็น ทิ้งเป็นแนวเอ็นคือแนวนี้ นะครับก่อนที่จะมีตัวนี้ได้ก็คือเราต้องวัดลงมาก่อนแล้วก็วัดระยะจากบนลงมาเท่าไหร่ก็ตัวเลขก็6 เซน ก็เอาพุกมาฝังไว้ตรงนี้ นะครับโอเคส่วนตัวแผ่นเดี๋ยวเรามาดูตัวแผ่นเลย นะครับตัวแผ่น ก็ตัวนี้รัศมีความโค้งเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้จะไม่ได้มีค่า R แบบ50 80 100จะไม่ใช่แบบนั้นก็คือตัวเนี้ย ก็เรียกว่า ความโค้งแหละแต่ว่ามีการดึงให้มัน เขาเรียกว่าให้มันยืดลงไปที่พื้นหน่อยนะครับพอดีคุณลูกค้าต้องการแบบนี้เราก็จัดให้ตรงนี้จะมาตรงหน่อยนึงแล้วก็ตรงนี้จะโค้งนะครับ แล้วก็ลักษณะตัวนี้ก็คือเวลายกขึ้นไป ก็ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวล่าง ตัวนี้จะเป็นตัวบน ตัวบนตัวนี้ก็คือยกขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปเย็บข้างบนแบบนี้นะครับ โอเค โทษทีมันต้องตัวนี้ดิ แข็งหน่อย เห็นไหมฮะ แบบนี้ โอเคแล้วก็ข้างบนตรงนี้มันก็มีแนวเหล็กอยู่แล้วเราก็ยิงน็อตชัวชัว นะแล้วก็ตรงด้านล่างก็จะมีเสริมเหล็กหน่อยนึงตามรูปเดี๋ยวเปิด เสริมเหล็กโค้งๆแบบนี้หน่อยนึงใช้เป็นเหล็กกาวไนท์นะครับแล้วก็ดัดโค้ง บังคับให้ความโค้งเนี่ยให้มันเท่ากันทุกชิ้นไม่งั้นเดี๋ยวความโค้งมันจะไม่เท่ามันจะมีต่างกันอยู่ประมาณสักเซนหนึ่ง5 มิลอะไรเงี้ยหน่อยๆนะครับก็ลองดูแล้วก็มีดาวไลท์ฝังเอาไว้เนี่ย อันนี้คุณลูกค้าเติมระบบไฟดาวไลท์นะครับเราก็เจาะช่องให้เนี่ยอันนี้ก็คือเดินเมนไว้เรียบร้อยละ รอสวม รอเจาะช่องตรงนี้ ก็คือตรงนี้นะครับเท่าไหร่ก็วัดกึ่งกลางนะครับ โดยทั่วไปก็จะเว้นช่องเว้นช่องช่องเว้นช่องหรือว่าบางท่านก็จะทุกช่องเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ โอเคแล้วก็จะมีช่อง service ช่อง service ก็จะอยู่ด้านนี้ กึ่งกลาง50 x 50 เซนเพื่อที่จะ service ประตูม้วนเพราะว่าประตูม้วนชุดนี้ เป็นประตูม้วนไฟฟ้านะครับแล้วก็เวลาที่ ลูกค้าจะ service ในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องเจาะช่องไว้ให้นะครับก็จะมีเป็นช่องด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านสุดด้านนู้นช่องหนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจหรือว่าสงสัยยังไงจะสอบถามก็ เดี๋ยวกำลังยึด เพราะว่าตัวด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวดักน้ำหน่อยหนึ่ง เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวอ้อมไปดูด้านนู้นดีกว่ามา กล้องมาตรงนี้แล้วกัน ก็จะมีช่วงดักน้ำนิดนึงนะครับประมาณ3 เซนแล้วก็ใต้ท้องมันประมาณ5 เซน เวลาช้อนก็ช้อนประมาณนี้จะมีเหล็กรับอยู่หน่อย เห็นไหมฮะแล้วก็ด้านข้างกับด้านข้างเนี้ยก็ยิงน็อตเย็บเอาไว้ยิงน็อตเย็บเอาไว้กับเหล็ก นะครับ ประมาณนี้ โอเคไม่งงนะครับถ้าเกิดว่าสนใจยังไงหรือว่า สอบถามยังไงก็ติดต่อกันมาได้ทุกช่องทางแล้วกันเหมือนเดิมนะครับไว้เดี๋ยว มี อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะไลฟ์ต่อเป็น EP ต่อไปช่วงนี้จะไลฟ์สดตอนเช้าแล้วกันโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ